ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับอภิติกเซากราวนะครับวันนี้ก็จะพามาใส่เบ็ดนะครับห้าสิบหลังวันนี้ นะครับ รอติดตามผลงานเลยครับ ก็ วันนี้ก็จะไปใส่ก่อนแล้วกันไปครับ เป็นธรรมเนียมบ้านผมนะ อันนี้ก็เป็นห้วย ห้วยในหมู่บ้านผมนะ ไม่ได้ไปใส่ที่ไกลที่อื่นไกล โอ้ยลืมใส่บูทมาอีก
ถอด ถอดรองเท้าเดินเลย
เออ <laughs> ไม้ไผ่จิ้ม เนี่ยครับ หมู่บ้านผมก็เริ่มหว่านข้าวกันแล้วนะครับ แถวพวกพี่ๆ พี่ๆนะนะทุกคน หว่านข้าวกันหรือยัง ผมไม่ค่อยพูดนะ ผมรีบใส่เพราะว่ามันเย็นแล้ว พี่ๆอาจจะเห็น ที่นี่สว่างนะ ในกล้องสว่างแต่ที่จริง เย็นแล้วมืดเริ่มมืดแล้วครับ ในกล้องอาจจะสว่างนะครับผมก็เลยต้องไม่ค่อยพูด ผมต้องรีบใส่
น้ำเริ่มเริ่มลดแบบไปเยอะมากเลยอะ
ไอ้สุกยังไม่สุกเข้าในบัวสวยมากเลย
อืม
โอ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมรีบใส่ก่อน ผมไม่ค่อยพูดนะครับ เพราะว่ามันเย็นแล้ว ในกล้องอาจจะดูสว่างหน่อยนะครับ แต่ที่จริงมันมืดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีบใส่ก่อน เดี๋ยว ใกล้เสร็จเดี๋ยวผมถ่ายอีกรอบครับ ครับขอบคุณครับ โอเคครับ ใกล้หมดแล้วครับ แต่ตอนนี้มืดมาก
เริ่มค่ำ ทางน้ำไหล อืม
เป็นไรตะกล้อง
ล้ม
โอ้ยเป็นน้ำไหลเลย
ปลาเหรอเมื่อกี้
ใช่ ลองดู ไหลคันน้ำไหลเลย
เฮีย
ดูดู
ลื่นนะ
ตาคาย
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคทุกคน เดี๋ยวใส่ให้เสร็จอีกก่อน ทางมันเดินยาก ทีนี้ตะกล้องก็ล้ม สามสี่รอบแล้ว โอเคครับ โอเคครับทุกคน ก็ มันเย็นแล้วนะครับ ก็ใส่ไม่หมดเหลือประมาณสิบกว่าหลังนะครับ ในกล้องมันก็ ในกล้องนี่ดูสว่างนะครับ เพราะว่าผมปรับแสงนะ แต่จริงๆ <laughs> มืด ผมเลยใส่ไม่หมดนะครับ ก็เจอกัน ตอนดึกเลยครับ ก็มาเจอรอบดึกนะครับ เจอกันรอบดึกนะครับ ไปดู ก็ นะครับ ไปดูหลังแรกเลย
วางไว้ก่อน ความตื่นเต้นมันยังวางถังไว้นะ อืม
อืมทุกคน
หมอ อุ้ยใหญ่มาก อู้
แต้มแรกมาแล้วครับทุกคน ปลาหมอใหญ่มาก
ถ้าได้เยอะๆก็ดีเนาะย่างมันดี
โอ้โห เปิดหัวสวย
เอาสะเบ็ดจนโยเอาสะเบ็ดโยกเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ๆ ตอนแรกก็นึกว่าปลาดุก ตอนแรกนึกว่าปลาดุกปลาช่อน ปลาหมอโย ดึงอย่างแรงไปครับ ไปกันต่อ เหยื่อหมด เหยื่อยังไม่หมด นี่ก็หมกใส่เหยื่อ
อุ้ยถูก ถูกเลย แบบแรก อุ้ยปลานุ่น ปลานุ่นปลานุ่น
โอ้ทุกคน
คิดแล้ว
โอ้ นี่ครับแต้มสองทุกคนปลานิล มันมาได้ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกนะตกนะ พิษ
แต้มสองครับปลานิล มันมาได้ไง สวยครับไซส์สวยตัวที่สอง โอ้โหทุกคนดู มาได้ไงครับคลอง ปลานิล
ปลานิลธรรมชาติด้วยใส่ได้ไหมอะ
อืมคุ้ม คุ้มแล้ว ได้แล้วต้ม
เปิดมาก็ปลาหมอตัวใหญ่เลยเนาะ หลังที่สองก็ปลานิล
โอ้คุ้มมากทุกคนตัวนี้ โอ้โหดีนะไม่หลุดครับ ดีนะทุกคนไม่หลุด
กระชากแรงด้วย ถูกอีกแล้วค่ะ ถูกอีกแล้วเหรอ โอ้อันนี้อันนี้ปลาอะไรปลาดุก
โอ้ทุกคน แต้มสามครับ สวยๆ ไซส์สวยเหลืองแป๊บเลย ครับ อือ ไปครับไปกันต่อ ไปครับไปกันต่อนี่
คุ้มเลยทั้งปลานิลปลาหมอ
ปลาหมอปลานิลปลาดุก มาครบ อันนี้เหยื่อเหลือ เหยื่อเหลือครับ อืมอืม
นู่อุ้ยอุ้ยระวังเบ็ดหักนะ
อืม โอ้โหครับ มาอีกแล้ว ไซส์สวยๆมาก นี่ สวยๆ
ไข่คาดว่าจะไข่อยู่เลยปะ
อันนี้น่าจะไข่นะ
ไข่เลยดิ
โอ้ยผมก็นึกว่าปลาช่อน ไม่ค่อยได้ปลาช่อนเลยนะครับช่วงนี้ ส่วนมากจะเป็นปลาดุก ลุยกันต่อครับ
เอ้า
โอ้โห
ลื่น
มันเป็นการแสดง โอ้โห
หอย
ท่านหอย ทุกคน ผมรู้สึกว่า ทุกคนผมรู้สึกว่า ข้างหน้ามีโดนแน่ จริงหรือเปล่า จริงด้วยทุกคน
โอ้
ปึ๊บน
โหใหีญ่นะ
่ ทุกคน ดูครับ โอ้โห
<laughs> ดิ้นแรงมาก
เลดี้กาก้าเลย สวยไซส์สวยๆครับ
มีแต่ตัวเท่ากันหมดเลยเนาะ ตัวนี้ใหญ่
สวยมาก ถ้าได้อย่างเงี้ยคุ้มครับทุกคน พอพี่ๆเห็นนี้ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับ
ดูคลิปใหม่ๆ
ทุกคน
ถูกอีกแล้ว
ดู
ถูกอีกแล้ว
ดูครับ น่าจะท้องนะครับดู ตัวนี้น่าจะท้องนะทุกคน เห็นไหม แต่ตัวไซส์จะเท่ากันหมดเลยครับตัว ไซส์ ไซส์มีแต่ตัวเหลืองๆนี้ไซส์เท่ากันหมดเลย
น่าจะท้องตัวเนาะ ไข่ทุกตัว
ไซส์สวยมากครับดูครับ เยี่ยม กดไลค์ด้วยครับกดไลค์ อ้าวเบ็ดเปียกน้ำนี้ทุกคน เบ็ดเปียกน้ำ แน่
อืม
แน่ เป็นไงครับทุกคน ไซส์เดียวกัน
โอ้
ใจเย็นใจเย็นครับ
ดินแรงขนาดนี้
เดี๋ยว โอ้โห เบาเบา ไซส์เดียวกันนะครับ ทุกคน ไซส์สวยๆเลย นี่ สุดยอด
ใช้เหยื่อไส้เดือน
เหยื่อไส้เดือนนะครับ ผมก็ลองมาทุกเหยื่อแล้วแหละ
ทางแมงจีซอนทางอะไรเนาะมีไส้เดือนอะติดอย่างเดียว
ไปครับ ลุยต่อ ทางลงก็ลงยาก เอา
อ้าว
แบบไหนนี่
คิดว่าอยู่นี่มันเงียบๆเนาะ เห็นว่าเงียบมากเมื่อกี้
นี่ทุกคน เหลืองเหลือง
เมื่อกี้มันเงียบมากเลยเนาะไม่ดิ้นเลย
ไม่ดิ้นด้วยนะครับ ผมก็นึกว่าไม่ถูกเมื่อกี้ เหลืองสวยมาก โอเคทุกคน ฝั่งนี้ก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกฝั่งหนึ่งครับ ไป อันนี้ก็มาอยู่ที่นะครับ ก็ ไปดูกันครับว่าจะได้ไหม จะตกด้วย
อ้าวปลาหมอปลาหมออีกแล้ว
ปลาหมอ มาครับมาฝั่งใหม่ก็นี่ปลาหมอ
เปิดฉากตอนได้ก็ปลาหมอ
เปิดฉากปลาหมออีกแล้ว เปิดหัวเมื่อกี้ ที่แรกก็ปลาหมอนะครับ ถือว่าเป็นอันดีเปิดหัวด้วยปลาหมอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ เห็นไหมครับห้วยฝั่งนี้ปลาดุกไม่ค่อยใหญ่นะครับ
อันไม่ไหว
ปลาดุกไม่ค่อยใหญ่นะฝั่งเนี้ยแต่ก็ ไซส์สวย นี่ทุกคน ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่เล็ก โอเคทุกคน เดี๋ยวไปเจออีกข้างหนึ่งครับ
แล้วมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
วาร์ปมาอีกครั้งหนึ่ง ประมาณ ประมาณสี่ห้าหลัง ได้เยอะอยู่ครับ ได้เยอะอยู่ครับ
อ่าได้เฉย อืม ปลาดุกเยอะตัวเท่ากันกับตะกี้เลย
คลองฝั่งนี้ก็ จะมีแต่ไซส์นี้นะครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่
อดอยากอ่ะ
แต่ก็สวย
ตัวมันยาวดีเนาะ
ไปครับทุกคนใกล้ โอเคทุกคน ก็ ดูหมดแล้วนะครับ ไม่ถึงห้าสิบหลังหรอก ประมาณสามสิบกว่า
นี่ผลงาน
นี่นะครับงาน โอเคเดี๋ยว ผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูปลารวมที่บ้านนะครับไป โอเคทุกคนก็มาดูปลารวมนะครับ ดูวันนี้ ปลาหมอสองตัว นี่ครับ ปลารวมวันนี้ ไซส์สวยๆนะครับ นี่ ปลานิลนะครับไม่รู้ว่ามาจากไหน อยู่ดีๆก็ถูก ปลาหมอนี่ รุ่นนี้ สวยๆ สองตัวเลย ครับโอเคก็อันนี้ก็ ก็ฝากพี่ๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผม ทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย